คุณผู้ชมคะตามเรื่องนี้หน่อยเมื่อคืนพี่อุ๋ยเล่าไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยด้วยเยอะมากเลยก็เลยต้องตามต่อที่มีสีกานุ่งกระโจมอกเปลือยไหล่อะค่ะแล้วนั่งให้พระรดน้ำมนต์ให้
อ๋อ อาบน้ำมนต์นะ
แล้วมือพระเหมือนจับอยู่บนหัวแต่มีเครื่องรางกั้นระหว่างมือกับหัวอยู่อะ
อา
ทุกคนเห็นแล้วก็บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเลยความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังย้อนไปดูคลิปก่อนนะคะ
สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์
คลิปนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมจำได้แน่นอนเพราะเมื่อวานเพิ่งเล่าไป โอ้โห
อืม
ก็คงไม่ต้องบอกนะว่าเหมาะสมหรือไม่ไม่ต้องมีคำว่าหรือไม่เลยเนาะ
อา
<laughs> เนี่ยค่ะวัดกุฏตีประสิทธิ์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้เราส่งตินะคะกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัด ไปเจอผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายบุญเชิดกิติธรางกูล คือทางสำนักพุทธนะคะลงพื้นที่ไปที่วัดไปทำความเข้าใจกับพระในวัด ขอให้เจ้าอาวาสขอให้ทางวัด งดพิธีอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยมแบบนี้
ครับ
ถ้าญาติโยมอยากให้ท่านเจ้าอาวาสรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ให้เพื่อเป็นกุศโลบาย เขาใช้วิธีการปะพรมอย่างเหมาะสมนะ
อืม
เอาแค่พอเหมาะสมนะ ไม่ใช่ให้สีกามาถอดเสื้อนุ่งกระโจมอกเปลือยไหล่กันอยู่แบบนี้ ที่ลานกว้างหน้ากุฏิเจ้าอาวาสค่ะวันนี้ทางวัดเตรียมถังน้ำเอาไว้10 กว่าถังวางเอาไว้ คือเหมือนกับเตรียมจะรดน้ำมนต์อยู่แล้วอะเนี่ยคุณผู้ชมแต่พอสำนักพุทธมาขอความร่วมมือ
ครับ
เลยติดป้ายแบบนี้ งดอาบน้ำมนต์
อา
ติไปสอบถามพระธนกฤษเขมธรรมโมอายุ51ปีพระรูปนี้คือพระที่อยู่ในคลิปที่อาบน้ำมนต์ให้สีกาค่ะ ท่านก็นำพระนาคปรกรูปปั้นทองเหลืองเทวดาขี่เต่าและมีดหมอมาโชว์ให้เราดูแล้วก็บอกว่ามีดที่เห็นเป็นมีดหมอเหล็กน้ำพี นำเอามาใช้ในพิธีอาบน้ำมนต์ให้กับชาวบ้าน เอามีดแตะหัว แตะไหล่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ได้สัมผัสตัวญาติโยมเลยที่ดูเหมือนมือไปแตะอยู่บนหัวผู้หญิงอะคือมันมีเครื่องรางของขลังกั้นกลางอยู่
ครับ
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ท่านทำพิธีให้ท่านบอกอ๋อไอ้คลิปเนี่ยเหรอไอ้คลิปซ้ายมือเนี่ยนะคะ พระรูปนี้บอกว่าจำไม่ได้ด้วยว่ามันเมื่อไหร่จนมาเป็นข่าวนี่แหละถึงอ๋อ เล่านี่บอกจำไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่สังคมก็บอกเลยว่าการอาบน้ำมนต์แบบนี้มันใช่กิจของสงฆ์เหรอ แต่พระรูปนี้ท่านบอกว่าการอาบน้ำมนต์มีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วนะ ญี่ปุ่นเคยทำวิจัยออกมาเลยนะว่าน้ำมนต์มีอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วอันนี้ จริงๆแล้วศาสตร์ของเราเนาะตั้งแต่โบราณแล้ว
อาตมาจะมีบุญถึงได้ออกข่าว
ผู้หญิงที่ใส่ เกาะอก ตอนนั้นเราได้เตือนเขาไหมหรือว่า
ได้เตือนบางคนนะบางท่านว่าผ้ามีทำไมไม่ห่มมาคลุมมา
คนนั้นเลย ครับผม ครับ
พอดีผ้าหมด
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ คุณโยมเนาะทุกเนาะเขาก็ไม่ได้เตรียมมาหรอก
มีการวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่นมีการวิจัย
มีการวิจัยแล้ว ก็วิจัยค่าของน้ำมนต์นะที่มันเป็นพลังงานมีพุทธคุณธรรมคุณแต่ของเราเรียกดังนั้นนะสังคมมีพลังมีอานุภาพ
แต่แหมด้วยความที่ในคลิปภาพเป็นสีกาไงคะ
ครับ
แล้วนุ่งกระโจมอกอะค่ะแล้วก็ ดูคลิปภาพก็คล้ายกับมือของพระไปสัมผัสโดนศีรษะ บางช่วงจังหวะอะไรแบบเนี้ย
อ่า
คือเราได้คุยกับลูกศิษย์ที่เดินทางมาให้เจ้าอาวาสทำพิธีเจิมรถให้ค่ะลูกศิษย์บอกว่าเคยมาอาบน้ำมนต์ที่วัดนี้นะแต่ไม่เคยเห็นผู้หญิงแต่งตัวโป๊เปลือยหรือไม่เหมาะสมนะเพิ่งมาเห็นในข่าวก็ตกใจเหมือนกันคือตามคลิปภาพที่เป็นข่าวอะเอาจริงๆส่วนตัวถึงแม้ว่าจะศรัทธาที่วัดนี้นะ
ครับ
ศรัทธาพระที่วัดนี้ด้วยแต่ตามคลิปภาพมันก็ไม่เหมาะสมจริงๆนั่นแหละ คืออย่างน้อยๆก็ต้องแต่งตัวให้มันเหมาะสมมันไม่ใช่แต่งตัวแบบเนี้ย ทีเนี้ยสองคนเนี้ยที่คุยกับทีมข่าวบอกว่าคือเธอก็ศรัทธานะมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเคยมาอาบน้ำมนต์ที่วัดนี้แล้วก็รู้สึกชีวิตดีขึ้นจริงๆแต่ถ้าถามว่าเธอแต่งตัวกันแบบไหนก็ไม่ได้มีใครแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้นุ่งกระโจมอกกันแบบนี้ค่ะ
อ่า
ญาติโยมก็น่าจะรู้ว่ามาเข้าวัดแบบนี้ก็ ต้องแต่งตัวนะจะรัดกุมกว่านี้คืออาบน้ำมนต์ไม่จำเป็นจะต้องนุ่งผ้าถุงคือชุดไหนก็ได้ครั้งเราทุกข์ร้อนอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยเหมือนจิตใจเราแบบไม่โอเค
ทางใจของเราอยู่แล้วไง
คือมาอาบให้มันแบบว่า
เราก็มาหาอาบน้ำมนต์ให้สบายใจแล้วก็
สบายใจ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจเราที่นึกถึงไปเองว่าอาบน้ำมนต์มาแล้วเรารู้สึกดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ทีมข่าวของเราไปถามพระครูประสิทธิ์บุญญากรเจ้าคณะตำบลตาโล่ในฐานะเจ้าอาวาสวัดกุฏิประสิทธิ์นะคะเคยทำพิธีให้กับลูกศิษย์ให้กับญาติโยมในเรื่องของการอาบน้ำมนต์นะคะก็บอกว่าการอาบน้ำมนต์เนี่ยทางวัดไม่ได้จัดเชิญชวนเป็นกิจกรรมเป็นแบบอะไรนะ อย่างวันนี้ลูกศิษย์มาเขาก็มากันเอง
อืม
วันนี้ลูกศิษย์มาให้เจิมรถเพื่อความเป็นสิริมงคล การที่ญาติโยมอยากจะอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ ก็ขอให้อาบน้ำมนต์ให้ คือพระก็จะไปขัดญาติโยมไม่ได้
หืม
แต่ก็ยอมรับในกระแสวิพากษ์วิจารณ์เอาเป็นว่าทางวัดยุติพิธีอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยมก็แล้วกันเพื่อความสบายใจของพุทธศาสนิกชนและไม่ต้องการให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทำให้พระพุทธศาสนาต้องเสื่อมเสียค่ะ
แม่แต่ผมว่าบางเรื่องที่ญาติโยมขอมาแล้วอะไรมันไม่ถูกต้องแล้วมันไม่เหมาะสม ท่านก็ขัดได้นะฮะ
ค่ะ
คือไม่อย่างนั้นขอกันมาแล้ว ขัดญาติโยมไม่ได้นี่วุ่นนะ
แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าเข้าใจแหละไอ้การแบบรดน้ำอาบน้ำมนต์น่ะก็เห็นอยู่บ่อยๆแต่อย่างคลิปภาพที่มันเป็นข่าวคือมันก็เป็นประเด็นที่ไม่เหมาะสมในส่วนของผู้หญิงไง
คือจะจัดให้เหมาะสมผมว่าก็ทำได้ใช่ไหมเพียงแต่ว่าแหมก็พิจารณาหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ไกลๆนะสาดโครมไปนู่นก็ได้จะเป็นญาติโยมเป็นสีกาอย่างเงี้ยใช่ไหม
หลายท่านก็บอกแค่ประพรมพอเป็นพิธีได้ไหมล่ะ
อย่างนั้นก็ได้
ค่ะ
เอา